สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ วันนี้เอาไก่หนุ่มเหยียนะครับ ใหม่ๆเพิ่งจับขึ้นฝูงไม้ชม ตัวนี้ไก่อายุเจ็ดเดือนนะครับ น้ำหนัก สองจุดแปด โลนะครับ เป็นไก่กระดูกโครงสร้างดีนะครับ ดูครับ รูปหล่อมากครับ เหยียรอๆเลยนะครับตัวนี้ กระดูกโครงสร้างรถถังครับ ตัวนี้ไก่มีตำหนิอกคดนิดหน่อยนะครับ สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ตามสายก็จะเป็นม้าล่อนะครับ ม้าล่อแข้งดีนะครับชุดนี้ กระดูกโครงสร้างดีมากครับ รูปหล่อนะครับ ไก่เลี้ยงชนได้ทำสายได้นะครับ สวยมากครับตัวนี้ ดูครับ หน้าตาแบบรอแบบโหดๆเลยครับตัวนี้นะ ช่องทางการติดต่อก็เดี๋ยวผมจะลง ไอ ดี ไลน์นะครับ พร้อมเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สนใจก็กดเข้าไปที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์มด้วยครับ ขอบคุณครับ